ซี เอ็ม Punk นักมวยปล้ำที่มีทั้งฝีมือการปล้ำที่ดี ฝีปากที่โดนใจผู้ชม พร้อมกับหน้าตาที่น่าดึงดูด เขามีองค์ประกอบทุกอย่างของสุดยอดนักมวยปล้ำจนได้ฉายา Best in the World แถมอยู่กับสมาคมมวยปล้ำยักษ์ใหญ่ที่สุด ซึ่งก็เหมาะกันดี แต่ทำไมนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ถึงร่วมงานกับสมาคมยักษ์ใหญ่ไม่ได้ ขอย้อนกลับไปปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ช่วงที่พังกำลังจะหมดสัญญา และก็ออกมาทิ้งระเบิดผ่านไมค์โดยเล็งไปที่เป้าหมายเด็กดันอย่างจอห์นซีนาครับว่าเขาเนี่ยเก่งกว่าซีนาทุกอย่าง ยกเว้นการเลียแข้งเลียขาที่ซีนาทำได้ดีเหมือนเดอะล็อกกับฮัลค์โฮแกนเขาจะกระชากเข็มขัดจากซีนาและอาจจะไปโผล่นิวเจแปนหรือ Ring of Honor ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเลยนะครับที่สมาคม WWE พูดถึงชื่อคู่แข่งออกอากาศครับ พร้อมกับแอบด่าคนดูว่ามาดักรอขอลายเซ็นชั้นสี่ที่สนามบินเนี่ย แล้วเอาไปขายอีกทีที่ eBay เพราะนี่คือวิธีหาเงินของพวกขี้เกียจหางานทำอย่างพวกนาย แถมยังบอกว่า WWE เนี่ยจะดีกว่านี้ถ้าวินเสียไป แต่ก็คงไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าลูกสาวและลูกเขยที่หน้าตาไม่ฉลาดเนี่ยจะรับช่วงต่อไปและยังทำมันพังอยู่ดี และไอโครงการต่อต้านบูลลี่เนี่ยแน่ใจหรือว่าจะทำได้ เพราะขนาดเจ้าของยัง และถูกตัดจบแค่นี้นะครับ แต่หลังจากนี้ที่เขาได้แชมป์โลก และต่อสัญญาใหม่ จนเกิดช่วงเวลา Summer of Punk ถือเป็นปีทองของ CM Punk เลย และยังคงรักษาความนิยมได้เสมอ จนถึงศึก Royal Rumble ปี สองพันสิบสี่ ที่เป็นอันปิดฉากมวยปล้ำของเขาไปณตอนนี้นะครับ เขามีปัญหาอะไรกับ WWE ผมขอแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับ เริ่มจากขโมยไอเดียก่อน หลังจากที่เปลี่ยนเป็นอาธรรมแล้ว สมาคมอยากให้บิ๊กโชว์มาเป็นบอดี้การ์ด แต่ถ้าว่าพังอ่ะรู้สึกจำเจแล้วเอายักษ์ใหญ่มาเป็นบอดี้การ์ดเนี่ย สมาคมเลยเสนอให้แดเนียลไบรอันไหม พังก็บอกว่าแดเนียลกับเขาเนี่ยควรจะเป็นคู่ต่อสู้กันเหมือนกับเบรกกับชอน ไม่ควรมาเป็นคู่หูกัน พังเลยเสนอไอเดียเองทำไมไม่เอาพวกหน้าใหม่ที่ยังไม่เคยขึ้นค่ายหลักมาล่ะ อย่างพวกแอมโบรสเซธโรลลินและแคสเซียสอูโนเนี่ยเพื่อนซีเขาเลยเนี่ยมาเป็นหน่วยจู่โจมมาช่วยตอนที่เขากำลังจะแพ้ สมาคมฟังแล้วก็เออน่าสนใจดี แต่ขอเปลี่ยนจากโอโนเป็นโรมันเรนแทน พังก็โอเค เพราะว่าลักษณะโรมันก็ดูกำยำดูน่าจะปั้นได้ แถมเข้ามาก็จะได้เรียนรู้จากรุ่นพี่ด้วย และก็ได้เปิดตัว The Shield ไป โดยให้พังเป็นหัวหน้ากลุ่มครับ แต่พอ The Shield เปิดตัวกลับได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลย จนถูกแยกออกจากการช่วยเหลือของพัง และอยู่กันเอง สาม คนครับ สรุปแผนการที่จะให้พังมีลูกสมุนก็ไม่ถูกใช้งาน แถมยังเอาไอเดีย The Shield ไปสร้างชื่อเสียงกับรายได้เป็นกอบเป็นกำอีกต่อมาเพื่อร่วมงาน พังก็มีทั้งคนชอบและไม่ชอบแหละครับ มันเรื่องปกติของสังคมมนุษย์ครับ แต่ที่มีไม่ชอบแน่ๆนั่นคือ Triple H หลังจากที่พังนะครับกำลังได้รับความนิยมในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยและได้แชมป์โลกไม่นานก็เสียแชมป์โลกไปครับ เพราะว่าเควินเนชมาป่วน และเตรียมเจอกับเควินเนชแต่สภาพร่างกายของเนชไม่พร้อมขึ้นปล้ำครับ ทำให้ Triple H มาปล้ำแทน และเอาชนะพังไปด้วย ซึ่ง Triple H ไม่ได้ปล้ำบ่อยๆนะ และพังกำลังดังทำไมถึงเอาชนะพังไปได้ล่ะ เรื่องนี้เดี๋ยวมีต่อครับ คนต่อมา Ryback ถือเป็นคนที่พังไม่อยากร่วมงานด้วยเลยครับ เพราะว่าเล่นแรงเล่นหนักจนบาดเจ็บครั้งหนึ่งที่ไลแบ็กนะครับ จับพังใส่ Gorilla Press Slam ลงบนโต๊ะ แต่แกกลับไปโยนตรงมุมโต๊ะครับทำให้ซี่โครงพังกระแทกกับพื้นคอนกรีต ซึ่งท่าที่ไลแบ็กทำอะครับเขามีเวลาเล็งในการทุ่มเต็มที่ แต่ทำไมทำพลาดได้ล่ะทำไม WWE เอาคนปล้ำยังไม่ safe มาทำงาน มันต้องฝึกให้ชำนาญก่อนแล้วค่อยขึ้นมาปล้ำไม่งั้นเพื่อนร่วมงานก็เสี่ยงบาดเจ็บได้ง่ายสิครับ และพูดถึงอาการบาดเจ็บ เรื่องนี้ถือเป็นชนวนเลยครับ พังมีอาการบาดเจ็บสะสมอยู่แล้วครับ ทั้งเข่าทั้งหลังอะไรอย่างนี้ จนครั้งหนึ่งครับ เขามีตุ่มอยู่ข้างหลังครับ แต่แพทย์ในสมาคมบอกว่าเฮ้ยเป็นตุ่มไขมัน ให้ยาฆ่าเชื้อไปแล้วก็หาย ผมขอไม่เอ่ยชื่อแพทย์นะครับเพราะว่าเคยมีคดีความการถึงชั้นศาลเลยนะ อ่ะกลับมาที่เรื่องนี้ พอใช้ยาสักพักครับ ก้อนยังไม่หายครับ แถมสีที่ก้อนนะครับ เริ่มมีสีคล้ำลงเรื่อยๆครับ แต่ยังคงใช้ยาฆ่าเชื้ออยู่เหมือนเดิม จนพบกับแพทย์อีกคนครับ เขาบอกกับพังว่าเฮ้ย ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ต่อไป พังอาจจะไม่รอดนะ เพราะติดเชื้อหนักเลย อ้าว สรุปไม่ใช่แค่ก้อนไขมันนะครับ แถมเกือบไม่รอดด้วยนะ และช่วงปี สองพันสิบสาม นะครับ ช่วงสุดท้ายที่เขากลับมานะครับ ที่ไว้จอห์นวูฟเวอรีนนะที่จริงเขาจะกลับมาในศึก Summer Slam นะครับ แต่ว่าศึกใหญ่ครับผมขายได้ไม่ดีครับที่จัดที่ชิคาโก พังเลยต้องกลับมาทั้งๆที่สภาพยังไม่พร้อม ทำให้ช่วงนั้นนะครับ การปล้ำของพังเริ่ม drop ลง drop ลงเรื่อยๆนะครับ และครั้งหนึ่งที่เขาทานยาฆ่าเชื้ออยู่เนี่ยเขานะครับถึงกับอึราดกางเกงเลย ระหว่างปล้ำกับดีนแอมโบสเนี่ยนี่คือเรื่องจริงนะครับ และแมตช์สุดท้ายนะครับในศึก Royal Rumble เขาขึ้นมาคนแรกและอยู่นานพอสมควรนะครับ แต่จะเห็นว่าช่วงกลางๆและท้ายๆครับเขาแอบอู้พักนานมากครับ ไม่ใช่อู้เพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นเขามึนหัวไปหมดแล้วครับ จนเขาต้องออกก่อนกำหนดนะครับ จริงๆจะอยู่นานกว่านี้นะนะเรื่องปัญหาสุขภาพผ่านไปแล้ว ต่อมาเรื่องสถานะของพังครับเขาถือเป็นสตาร์หลักของ Raw นะครับพอๆกับซีน่าเลย แถมเป็นธรรมะที่เอาชนะคู่ต่อสู้มามากมายจนเป็นขวัญใจและสามารถคว้าแชมป์โลกและครองได้ยาวนานเป็นปีกว่าเลยนะครับ จนปี สองพันสิบสาม ครับ WWE อยากนำสตาร์เก่าๆมาเรียกเรตติ้งครับ และศึก WrestleMania ก็ใกล้มาถึงแล้วเผอิญสมาคมได้คิว The Rock ขวัญใจมหาชน และอยากให้ The Rock ได้แชมป์โลกไปเพื่อส่งต่อให้กับซีน่าในศึก WrestleMania ถ้าเอาธรรมะอย่างพังมาสู้กับธรรมะอย่าง The Rock คนดูก็ไม่รู้สิครับจะเชียร์ใครดีวินส์เลยให้ตัวเลือกพังครับว่าจะยอมเสียแชมป์ให้กับไบรอันไหมเพื่อให้ไบรอันไปเจอกับ The Rock ไม่งั้นพังเปลี่ยนเป็นอธรรมเอง แล้วไปเสียให้กับ The Rock เลย พังก็อยากร่วมงานกับ The Rock ดูสักครั้งครับเลยยอมเปลี่ยนเป็นอธรรมทันที เพื่อจะได้เจอกับ The Rock ทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะยอดขายสินค้าของเขานะครับกำลังขึ้นเลย และพอจบศึกกับ The Rock นะครับ WrestleMania พังไม่มีคู่ปล้ำอยู่ครับวินส์ก็ให้เจอกับไทเกอร์ไปเลยบอกว่าเฮ้ยปล้ำกับ Undertaker เนี่ยจะทำให้นายเป็นอธรรมตัวท็อปของสมาคมเลยนะ พังก็เฮ้ย ตอนนั้นสถิติ Undertaker ยังไม่เสีย จะให้เขาทำลายสถิติเลยเหรอ เปล่าครับ จะให้พังแพ้ พังก็เลยถามว่าเฮ้ยงั้นอธิบายซิว่าการที่ให้เขาแพ้กับคนอายุ สี่สิบแปด เขาจะกลายเป็นอธรรมตัวท็อปได้ยังไง และเป็นคำถามซึ่งไร้คำตอบครับ หลังจากนี้พังขอพักการปล้ำไปนะครับเพื่อรักษาตัว แล้วก็ถูกเรียกมาก่อนกำหนดอย่างที่บอกไป จนถึง SummerSlam วินส์ให้พังเจอกับบร็อกครับ ซึ่งพังก็ตื่นเต้นนะครับได้เจอกับบร็อก แล้วก็ถามว่าโอเค เจอครั้งนี้ใครชนะล่ะวินส์ก็บอกว่าบร็อก โอเคดี ให้บร็อกชนะ แล้วบร็อกจะกลับมาปล้ำอีกเมื่อไหร่ Royal Rumble โอเค อีกประมาณ สาม เดือน แล้วศึกรอพรุ่งนี้ใครทำงาน ก็นายไง แล้วศึกรอใครคือตัวหลัก ก็นายไง แล้วตัวหลักที่ไหนจะมาแพ้ให้กับนักมวยปล้ำที่ปล้ำปีละครั้งสองครั้ง และไม่มาปรากฏตัวในศึกธรรมดาเลย ตั้งแต่แพ้ The Rock Taker Brock เนี่ยสามคนแล้วนะในปีเดียว แล้วจะให้ฉันเป็นเป็นตัวหลักเนี่ย ผู้ชมจะเชื่อถือไหม ก็พวกนั้นมันดึงดูดผู้ชมไง แล้วจะรู้ได้ไงว่าฉันทำไม่ได้ เคยฟังเสียงตอบรับไหม ตอนที่ฉันปล้ำกับเทเกอร์อะได้คะแนนกี่ดาว สี่ดาวกว่า ไปดูแมตช์ The Rock กับซีน่าหรือ Triple H กับบร็อกสิ ได้กี่ดาว ทำไมถึงไม่คิดจะผลักดันฉันจนกลายเป็นสตาร์หลักแบบพวกเขา จะได้มีสุดยอดนักมวยปล้ำเอาไว้ใช้งานทันที ไม่ต้องหวังพึ่งนักมวยปล้ำพาร์ทไทม์เพื่อสร้างกระแสเท่านั้น เท่านี้แหละครับวินส์เถียงไม่ออกเลย จบสถานะแล้วนะครับ มาต่อกันที่คู่เอกครับ ปัญหาคู่เอกเนี่ยเป็นปัญหาที่พังอัดอั้นมาหลายปี แม้ว่าพังจะถือแชมป์โลกและครองยาวถึง สี่ร้อยสามสิบสี่ วัน แต่คนที่ปล้ำคู่เอกก็คือจอห์นซีนาแถมศึกใหญ่บางศึกอย่าง No Way Out อย่างเงี้ย พังป้องกันแชมป์กับแดเนียลไบรอันและเคน แต่คู่เอกกลับเป็นจอห์นซีนาเจอกับบิ๊กโชว์หรือ Over the Limit พังเจอกับไบรอันตัวตัวนี่เหมือนเบรดเจอกับชอนเลยนะ แต่คู่เอกจอห์นซีนาเจอกับจอห์นโลเรนาทิสคืออะไร คือพังไม่ได้เกลียดซีน่านะครับ แต่อะไรอะไรก็ซีน่าอย่างเดียวครับ แม้แต่ให้เดอะร็อกกลับมาอีกครั้งก็เพื่อยกระดับซีน่า แต่ทำไมสมาคมไม่ผลักดันคนอื่นมั่ง ให้คนที่ถือเข็มขัดแชมป์เนี่ยไม่ได้ปล้ำปิดฉาก คือคิดอะไรกัน และไม่นานครับ ฟางเส้นสุดท้ายก็เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ อ่ะ เดอะร็อกไม่อยู่และเทเกอร์ก็คงไม่ได้เจอเขาอีก ซีน่าก็เพิ่งแพ้ออตันไปที่เป็นแชมป์โลกอยู่นะ คราวนี้เขาอาจจะชนะ Royal Rumble จริงๆสักทีครับ แต่ผลปรากฏสมาคมไปเอาบาติสต้ามา เฮ้ย บาติสต้ามาจากไหน ทำไมเอาผู้ที่ออกไปแล้วกลับมาได้เข็มขัดพร้อมกับปล้ำคู่เอกและรับเงินก้อนโตไปอย่างสบายๆ แล้วคนที่ปล้ำอยู่ทุกสัปดาห์ให้คนดูเห็นประจำ แถมเหนื่อยเดินทางกลับไม่มีรางวัลให้ในศึกใหญ่ที่สุดของสมาคมเลยเหรอ เขาเลยถามวินส์อ่ะ แล้วให้ฉันทำอะไรใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบ เนี่ย เฮ้ย ฉันมีแผนในนายแล้วไม่ต้องห่วง คราวเนี้ยนายได้ปล้ำกับลูกเขยฉัน Triple H เป็นคู่เอกคู่ที่สามของรายการ แถมนายจะชนะด้วยนะ เดี๋ยวนะ ขอเคลียร์ทีละเรื่องก่อน คู่เอกที่ไหนมี สาม คู่คำว่าเอกหรือ Main Event มันคือหนึ่งเดียว คือคู่สุดท้ายของรายการ มันไม่ได้อยู่ที่ใครปล้ำถึงเป็นคู่เอก มันอยู่ที่ลำดับการปล้ำ และต่อมาทำไมต้องมาเจอกับไอ้หมอเนี่ย ถึงแม้จะให้ชนะ ก็ไม่ได้ทำให้ฉันดูดีขึ้นมาเลย นายต่างหากที่ต้องปล้ำกับฉัน นายควรจะแพ้ให้กับฉันตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้ว ชนะนายไม่ได้ช่วยให้สมาคมดีขึ้นมาเลย พวกนายเล่นอะไรกันอยู่ เดี๋ยวก็เอาพวกพาร์ทไทม์มาปล้ำศึกใหญ่ ทำไมไม่เอาตัวฉันไปปล้ำกับพวกนี้ อย่างน้อยฉันก็จะได้เรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อจะได้กลายเป็นสตาร์หลักเหมือนพวกนี้ ไม่ใช่ศึกใหญ่ทีก็เรียกคนนู้นคนนี้มาใช้งาน ส่วนพวกที่ปล้ำทุกสัปดาห์ก็ไม่คิดจะดัน สถานะก็อยู่ที่เดิมไม่มีวันได้เป็นคู่เอกสักที พอถึงศึกสำคัญทีก็ให้พวกที่อยู่บ้านมาปล้ำสนิมเกาะอย่างนี้ ไม่ไหวแล้ว ฉันไม่รู้จะอยู่สมาคมนี้ไปเพื่ออะไร ไม่มีความสนุก แถมหมด passion ในการทำงาน ไม่อยากแม้แต่จะใส่ชุดปล้ำเลย และหลังจากศึก Royal Rumble ปี สองพันสิบสี่ นะครับ พังไม่มาปรากฏตัวในศึก Raw คืนถัดไป และพูดกับวินส์กับ Triple H ว่าพวกนายอ่ะไม่ได้สนใจฉัน พวกนายมีแต่ความซ้ำซากน่าเบื่อ พวกนายจะทำให้บรรยากาศในนี้ไม่มีความน่าอยู่อีกต่อไป และฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว พังก็เก็บตัวเตรียมแต่งงานครับ แต่ก่อนวันแต่งงานไม่นาน Triple H ก็เรียกพังเข้าไปพบ แต่พังบอกว่า เฮ้ย นายช่วยให้ความเคารพฉันเหมือนที่ฉันเคยขอไว้ ฉันจะแต่งงานแล้ว ให้ฮันนีมูนเสร็จก่อน เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ค่อยว่ากัน ผลปรากฏว่าวันที่พังแต่งงานนะครับ เขาได้รับจดหมายด่วนจาก WWE ว่า พังหมดสัญญาจาก WWE แล้ว ในวันที่เขาแต่งงานพอดีเป๊ะ เหมือนคำนวณมาแล้วว่า นี่คือของขวัญวันแต่งงานจากสมาคมยังไงอย่างนั้นเลย ถ้าดูจากเหตุการณ์นะครับ พังก็ไม่ได้ออกเองนะ แต่ถูกไล่ออก และทั้งหมดจากที่เล่านี่แหละครับ คือสาเหตุที่เราไม่เห็นพังอีกต่อไป จะสังเกตนะครับว่าวันที่เขาออกมาระเบิดพูดออกไมค์เนี่ย เขาใส่เสื้อ Stone Cold นะ เพราะเขาเชื่อมั่นคำพูดของ Stone Cold ว่าถ้าสิ่งไหนที่เห็นแล้วรู้สึกไม่ใช่ ก็อย่าไปฝืนมัน ให้เดินออกมา เขาก็ออกมาจริงๆครับ เหมือนกับเหตุการณ์ที่ Stone Cold ไม่ยอมให้กับบทห่วยๆที่เขาต้องแพ้กับบร็อกเลย และสุดท้าย Stone Cold ก็กลับมาครับ ซี เอ็ม Punk ก็มีสิทธิ์กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ที่ยังไม่กลับมาเพราะว่าตอนที่เขาออกอ่ะ ชื่อเสียงเขาดังครับ จน ยู เอฟ ซี สนใจ และมีฝีมือด้านงานเขียนการ์ตูนอีก ต่างกับ Stone Cold ที่ปล้ำเป็นอย่างเดียวเลยต้องกลับมาไวกว่า พังมีสิทธิ์กลับมา WWE เพราะว่านี่คือธุรกิจครับ วินส์ก็ไม่ได้เกลียดพังถึงขนาดไม่ให้กลับมาซะทีเดียว แต่พังก็มีความสนใจให้กับสมาคมคู่แข่งอย่าง เอ อี ดับเบิลยู หรืออาจจะเป็น New Japan ก็ได้ เพราะมีหลายคนที่ไม่เคยร่วมงานกันครับ แต่ใน WWE เขาก็อยากกลับมาเจอกับซามูเอลโจอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะและก็เงินแล้วครับ ถ้ามาบรรจบกันได้พอดี ก็อาจจะมีสิทธิ์เห็นพังกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าไม่ปล้ำพังยังคงเป็นแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่างแก่นักมวยปล้ำหลายคน ทั้งด้านลีลาการปล้ำที่ลื่นไหล การพูดที่โดนใจคนดู และตั้งใจทำทุกแมตช์ออกมาให้ดูดีที่สุด เขาถือเป็นคนที่ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง และพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อที่จะได้มันมา สมกับฉายา The best in the world CM Punk ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ